ยามนี้เธอนอนหัวใจ ร้าวร้อนหรือเปล่า ท้องคงทั้งซึม ทั้งเศร้าเฝ้าตรง ไม่เบา สวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันเยียยาย
เสียงปรบมือครับพี่น้อง พบกับนางเอกน้องนุ่น
เรื่องรอเพื่อดูใจ กัน เธอร้อนอารมณ์พวงลงตรงเสียก่อน ผู้ชายนะชายแสนอ่อนเข้าใจ งอนหรือนั้น ผู้ชายอะไร น้อยใจก็เหมือนไป พลันไม่ยอมให้หญิงจำนั้นหญิงจึงอัดอั้นตันใจ จึงฝากลมพา พัดใจฉันมา ซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญที่ไร เสียงกระซิบกระซิบหายใจสวัสดอะไร ท่วมท้น เอา กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเข้ามา ฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน หลับตาไม่ลง คงแต่เธอ ยามนอนคลุ่มคล้อยหัวนอนหัวใจมันนอน อิงเธอ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมา
พบกับพระเอกที่ชอบ
ซ่อนไว้ใต้หมอ
ตกเป็นข่าว
นเมื่อยาม
พระเอกน้ำเพชรดาราครับพี่น้อง
หน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญที่ไร เสียงกระซิบกระซิบหายใจสวัสดอะไร ท่วมท้น เอา กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกัน
อนุรับ รางวัลเลยครับขอบคุณนะครับ
เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน ขอบคุณค่ะ หลับตาไม่ลง พะวงแต่เธอ ยามนอน
โอ้โหให้ลูกป้ามาด้วยครับขอบคุณนะครับ
ไม่หวนมอง
เอ็กซ์ช่วยหน่อยด้วยหนู
หัวใจ
ให้มันถือไปคนเดียว
มันนอน อิง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ช่วยหน่อย ขอบคุณนะคะขอบคุณ
มอบ ลูกป้าน้องนุ่นให้ด้วยครับ
สมัยน้องนุ่นมาจากโคราชแรกๆนั่งดูรูปแล้วก็อยากเห็นตัวจริง
โอ้ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจครับเจ้าของวันเกิดวันพรุ่งนี้
ลุงป๊อก เชื่อไหม
ว่า
ตอนน้องนุ่นมาแรกๆนั่งมองรูปนะแล้วก็บอกว่าอยากให้ในรูปออกมา
และตอนนี้
ทุกวันนี้นั่งมองรูปเหมือนเดิมอยากให้ตัวจริงกลับไปอยู่ในรูป
อ้าวเรารับรางวัลไปก่อนครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ
ครับ
ที่ให้ความรัก ความสงสารกับศิลปินในทีมงาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ของศรรามน้ำเพชร ซึ่งอยู่ในความดูแลของคุณมนรักคุณดวงแก้วครับ
ครับ
ของพระเอกศรรามเอกน้ำเพชรก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วน้องเอ็กเกิดวันไหนนะหนู
โอ้โหลุง
ขอบคุณนะคะ
เอสอีกนานเลย
อ้าวข้าวลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณเขาจะว่ากันชมสักนิดครับนี่คือความรัก ที่พี่น้อง มอบให้กับนางเอกน้องนุ่นนะครับศิลปินประจำทีมงานศรรามน้ำเพชร ซึ่งเรียกว่า แสดงที่เก่งหลายบทบาทครับพี่น้อง
มาส่งมา
นี่ครับ พี่น้องที่ชมไรสดอยู่ทางบ้าน
ขอบคุณนะคะ
รักชื่นชอบน้องนุ่น ไม่ได้มาชม ก็ทักหาหมายเลขบัญชีได้นะครับน้องนุ่นบอกรับได้โอนมาได้เลยครับนี่ ขอบคุณนะครับเอ็นออกไปเดี๋ยวก็ไปช่วยเขาไม่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ก็ดีใจกับน้องนุ่นไปด้วยครับขอบคุณคุณไอซ์นะครับนี่มอบรางวัลให้กับน้องนุ่น
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ยอมมาเข้าตัวให้น้องนุ่นเลยเหรอ
ขอบคุณน้องปอยนะคะ
หรือของศรรามเขา
ขอบคุณพี่ฝ้ายขอบคุณพี่ไอซ์ขอบคุณศรรามนะคะ ขอบคุณหัวหน้าค่ะขอบคุณ
แม่นาง
ขอบคุณนะครับ
นี่มันเป็นตำหนักส่วนพระองค์ของข้า ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อน เจ้าเป็นใคร แล้วเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
หม่อมฉันมีชื่อว่าธิดาวันเพคะ เป็นหลานสาวของพระปู่มินทรา แห่งแผ่นดินสารวินนคร ที่หม่อมฉันมาหาพระองค์ในวันนี้ หม่อมฉันธิดาวัน กำลังได้รับความเดือดร้อน หม่อมฉันอยากจะให้พระองค์ท่าน เดินทางเข้าสู่แผ่นดินสารวินนคร ไปช่วยหม่อมฉัน จะได้หรือเปล่าเพคะ
ให้ข้าไปที่สารวินเพื่อช่วยเจ้า เดี๋ยวนะธิดาวัน ถ้าข้าไปช่วยเจ้า แล้วข้าจะได้สิ่งใดเป็นสิ่งตอบแทน
พระองค์ท่านอยากได้สิ่งใด เว้นไว้แค่ดาวกับเดือน ที่หม่อมฉันจะให้ไม่ได้ แม้แต่ชีวิตหม่อมฉันที่ลาวัน หม่อมฉันก็ให้ได้เพคะ
เจ้าพูดแบบนี้ข้าก็รับปากกับเจ้า ว่าข้าจะไปช่วยเจ้า แต่ว่าราตรีนี้เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งจากข้าไปไหน
หม่อมฉันอยู่ไม่ได้หรอกเพคะ
ธิดาวัน
พระองค์ท่านสัญญาแล้ว
อยู่ก่อนเถอะ
หม่อมฉันอยู่ไม่ได้จริงๆพระองค์ท่านต้องทำตามสัญญานะเพคะ
ไม่ให้ไปหรอก ข้าทำแน่แต่ว่าเจ้าอยู่กับข้าก่อน
หม่อมฉันอยู่ไม่ได้เพคะ
ธิดาวัน
ท่านผู้ชมที่เคารพ
เจ้ากลับมาก่อนธิดาวัน